ยิวกับคริสเตียนนับถือพระเจ้าองค์เดียวกัน จริงไหมครับ ยิวกับคริสเตียนนับถือพระเจ้าองค์เดียวกันจริงไหม จริง ยิวกับคริสเตียน ใช้พระคัมภีร์เล่มเดียวกันจริงไหมครับ จริง เพราะอะไรครับ เพราะคนยิวอ่านพระคัมภีร์คือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม แต่ภาคพันธสัญญาใหม่คนยิวไม่อ่านเพราะว่าอะไรเขาไม่เชื่อพระเยซูเป็นพระเมสสิยา แต่เราคริสเตียนเราอ่านทั้งพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่จริงไหมครับ แต่คริสเตียนมักให้ความสำคัญกับส่วนหลังของพระคัมภีร์คือภาคพันธสัญญาใหม่ ในขณะที่คนยิวกลับให้ความสำคัญกับส่วนหน้าของพระคัมภีร์ คือภาคพันธสัญญาเดิม ที่เป็นเช่นนี้เพราะคริสเตียนคิดว่าตนอยู่ในยุคพระคุณ ไม่เน้นธรรมบัญญัติ คริสเตียนส่วนใหญ่จึงมักจะละเลยไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญกับ พระคัมภีร์ในภาคพันธสัญญาเดิม และมักจะไม่ค่อยทำตามคำสอน พอทำผิดก็มักจะคิดในใจว่าโอ้ยังไงเดี๋ยวพระเจ้าก็คงให้อภัย เพราะยุคนี้เป็นยุคพระคุณ แต่หารู้ไม่ว่าพระพรมากมายส่วนใหญ่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม ไม่ว่าจะเป็น ในเฉลยธรรมบัญญัติ ในสดุดีในสุภาษิต เพราะฉะนั้นคริสเตียนจึงพลาดที่จะรับพระพร เพราะไม่ยอมเชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระเจ้า ตรงกันข้ามกับคนยิวครับ ยึดถือธรรมบัญญัติ อย่างเคร่งครัดและให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญกับพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม ซึ่งล้วนส่วนใหญ่ผูกมัดกับพระพรและความมั่งคั่ง ดังนั้นคนยิวส่วนใหญ่ที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามพวกเขาจึงได้รับพระพรตามพระสัญญา เสมอ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงสัญญากับชนชาติอิสราเอลในยุคนั้นอย่างไร เช้าวันนี้พระองค์ก็ยังคงยืนยันในพระสัญญาของพระองค์เหมือนเดิม ด้วยเงื่อนไขอย่างเดียวกัน มีเพียงสองทางเลือกครับ ท่านจะเลือกที่จะรับพระพร หรือท่านอยากจะเลือกที่จะรับคำสาปแช่ง หากท่านเลือกที่อยากจะรับพระพรท่านต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้า แต่ถ้าท่านไม่เชื่อฟังไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ท่านย่อมได้รับคำสาปแช่งแน่นอน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่าน ท่านอยากจะเลือกทางเดินแบบไหนครับ